กรีน อัษฎาพร เผยนาทีธันวาโผล่มาที่บ้านทำสิ่งนี้แม้เลิกกันแล้ว เล่นเอาชาวเน็ตขาเผือกตาลุกวาวหลังนางเอกสาวกรีน อัษฎาพรอัพภาพใน ไอ จี Story ขณะที่กำลังกินรามยอนอยู่ ก็มีหนุ่มมาหาที่บ้าน ซึ่งนั่นก็คือหนุ่มธันวาสุริยจักรอดีตแฟนหนุ่มที่เพิ่งเลิกกันไปนั่นเอง งานนี้เสียงถามเซ็งแซ่มาทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นหนอคู่นี้หรือจะกลับมาคืนดีกัน แต่อย่างไรก็ตามสาวกรีนก็ทิ้งท้ายเฉลยความสัมพันธ์ในคลิปว่า เขาแค่มาเอาของเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ด้วยความที่เราเลิกกันด้วยสาเหตุที่มันไม่ผิดศีลธรรม มันเป็นการตัดสินใจของทั้งสองเราพูดคุยเป็นเพื่อนหวังดีต่อกันได้ ว่าเสียดายจังลุ้นไม่ขึ้นซะงั้นโดยก่อนหน้านี้หลังจากที่นางเอกสาวกรีน อัษฎาพรและธันวาสุริยจักรออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กันหลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึง แปด ปี กรีนได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่ทำให้ความรักของทั้งคู่ไปต่อกันไม่ได้ ในรายการแฉซึ่งในขณะที่พูดถึงอดีตคนรักกรีนก็กั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ก่อนที่จะร้องไห้ออกมากลางรายการสดนางเอกสาวเล่าว่าไม่มีใครบอกเลิกใคร เหมือนมีทะเลาะกันบ้างต่างคนต่างหลุดพูดคนมีแฟนก็ต้องมีแบบนี้บ้างที่เราลดสถานะเราใช้เหตุผลแต่ก่อนจะเอาอย่างไงกับเรื่องนี้มีระยะเวลาของมันเป็นปีๆแล้วที่ความสัมพันธ์เราไม่เหมือนเดิมแบบเราต่างคนต่างเย็นชาใส่กันไม่ได้ใส่กันเหมือนตอนที่คบกันใหม่ๆปัญหาที่ทะเลมาจากเรื่องเล็กน้อยกลายเป็นปัญหาใหญ่กรีนยอมรับว่าธันวาเขาไปสายธุรกิจแล้วส่วนตัวหนูยังชอบและรักการแสดงเล่นในหลายบทบาทเลยค่อยๆไปคนละทางพอทำงานในวงการก็มีคอนเทนต์มี พี อาร์ ทำนู่นนี่แล้วธันวาไม่ชอบมี detail เล็กๆน้อยๆตรงนี้ที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เช่นเรื่องถ่ายรูปก็จะแบบไม่ได้อดทนที่จะรอกันผู้หญิงเขาอาจจะอยากจะถ่ายเยอะมันเล็กๆน้อยๆหมดเลยเริ่มจากครั้งที่หนึ่ง สอง สามโอเคครั้งที่สิบ สิบเอ็ดเราไม่ชวนเขาดีกว่าเลยเกิดระยะห่างมันก็มีอีกก็คือเกิดมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้